พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
SCG Chemical เนี่ยก็ต้องบอกว่าใน quarter ที่2เนี่ยเราก็ในเรื่องของยอดขายถ้าเทียบกับ quarter แรกเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีการ start up โรงงานประมาณปลายเดือนมกราคมประกอบกับส่วนต่างราคาของบางผลิตภัณฑ์ก็ดีขึ้นด้วยเป็นส่วนช่วยที่ทำให้ภาพรวมยอดขายกำไรเมื่อเทียบกับ quarter ที่ผ่านมามีแนวโน้มที่ดีขึ้นนอกเหนือจากนั้นโครงการ LSP เนี่ยปรับแผนปัจจุบันโรงงาน downstream ของเรา3โรงเนี่ย เรา test run เรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยโรงงาน upstream ตอนนี้อยู่ในระหว่างกำลังดำเนินการที่จะ start up ก็คงประมาณสักปลายเดือน September test run ซึ่งเป็นโรงใหญ่ถามว่าโรงนี้เนี่ยแตกต่างจากโรงงานเมืองไทยยังไงเมืองไทยก็ต้องบอกว่าเราจะเรียกว่า naphtha cracker ที่นู่น feature คือว่ามันเป็น flexible feedstock ใช้โปรเพนกับนัฟท่าที่ในสัดส่วนที่สูงขึ้นเช่นโปรเพน70นัฟท่า30ถ้าเป็นไปตามแผน Q4 เนี่ยเราก็คงเรียบร้อยถัดไปเรื่อง Green Polymer ว่าเราพัฒนาแอปพลิเคชัน Product กับลูกค้าไปได้เยอะอีกอันหนึ่งเราใช้คำว่า recyclable นี่คือว่าเราทำผลิตภัณฑ์ของเราสุดท้ายนะจะไปทำเป็น packaging นะครับจริงๆก็คือเราผลิตเป็นพลาสติกเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้สามารถรีไซเคิลได้ง่ายขึ้นอันที่3เรื่องรีไซเคิลเราเข้าไป ร่วมทุนกับ partner ที่โปรตุเกสใน step แรกตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเรามีกำลังการผลิต 36,000 ตันตอนนี้เนี่ยเราขยายกำลังการผลิตอีก 9,000 ตันก็น่าจะเสร็จประมาณสักปลายปีนี้เราปรับปรุงด้วยปกติเม็ดพลาสติกรีไซเคิลถ้าเอาไปใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็น packaging เนี่ยบางทีอาจจะยังมีคล้ายๆอาจจะมีเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็ตามตอนนี้เราสามารถที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือว่าสามารถที่จะเอาตัวที่จะ remove เอากลิ่นเนี่ยออกจากเม็ดพลาสติกที่เรารีไซเคิลตรงนี้ตอบโจทย์คือว่าเรายกระดับ product เราให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสุดท้ายที่เราเรียกว่า bioplastic เรากำลัง study กับทาง Braskem ความคืบหน้าอยู่ในระหว่างที่เราจะ finalize joint venture agreement กับทาง partner ทีนี้มันมีส่วนที่ว่าเรามีการคุยกับทางผู้นำเทคโนโลยีในยุโรปนะครับและทั้งในญี่ปุ่นด้วยเจ้าแรกเนี่ยชื่อ Avantium Avantium เขาทำนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มา convert มาเปลี่ยนรูปโดยการใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีใหม่ให้ไปเป็นสารปิโตรเคมีตัวอื่นตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำสารปิโตรเคมีตัวนี้เอามาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันมาทำเป็นตัวเคลือบแผ่นพลาสติกหรือแผ่นฟิล์มทำให้มันเกิดมีคุณสมบัติที่อาจจะป้องกันเรื่องความชื้นเรื่องออกซิเจนอะไรกับอีกอันโปรเจกต์หนึ่งชื่อบริษัท IHI อันนี้เป็นของญี่ปุ่นตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหลักการจะคล้ายกันก็คือว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราดักจับขึ้นมาได้เนี่ยแต่ตัวนี้จะใช้อีกเทคโนโลยีแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นวัตถุดิบที่เราสามารถนำกลับเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตปิโตรเคมีของเราโปรเจกต์นี้เองต้องเรียนว่าได้รับการ support สนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐบาลญี่ปุ่นที่ชื่อว่าเนโดด้วยรัฐบาลญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจเชื่อว่าถ้าเราทำ pilot plant เสร็จแล้วทดลองมีความคืบหน้าเราก็จะค่อยๆสเกลว่าโครงการนี้ขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นภาพของ green ที่เรายังขับเคลื่อนถ้าเราพูดถึง เม็ดพลาสติกรีไซเคิลเนื่องจากมันมาต้องบอกว่ามาจากพลาสติก waste ยังไงมีกลิ่นมาแน่นอนนะครับถ้าไม่มีกลิ่นจะแปลกสิ่งที่เราทำก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีที่จะเอากลิ่นตรงนี้ออกบริษัทที่ผมพูดว่าเป็น brand owner อย่างเงี้ยก็เอาไปทำเป็นเช่นอาจจะทำเป็นไปทำเป็นขวดใส่แชมพูใส่ consumer product ต่างๆตรงนี้เองเนี่ยทุกคนก็ต้องการ product ที่ยอมรับนะฮะเรียกว่าแทบจะใกล้เคียงวัสดุเดิมที่เราเคยใช้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะฮะผมคิดว่าเนื่องจากตรงนี้เองเนี่ยเราขยายได้แล้วก็เป็นที่ยอมรับเนี่ยการที่เราไปลงทุนนอกจากในโปรตุเกสในเนเธอร์แลนด์เนี่ยตรงนี้เราก็ยังจะมีโอกาสขยายต่อเนื่องได้